มีแฮงคอ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะพี่น้อง มา มื้อนี้ได้เป็นกระเพาะปลานะครับพี่น้องนี่ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง กระเพาะปลาเยาวราชนะครับพี่น้องนี่ มา แซ่บๆ กับนุ๊กนิคนะครับพี่น้อง บ่ต้องอิหยังหลายดอกนะ คิดอยากซดฮ้อนๆ นะครับผม มื้อนี้บ่ใส่พริกหลายนะพี่น้อง ท้องบ่ค่อยดีครับ แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง ซดฮ้อนๆ มีแฮง ท้องบ่ค่อยดีพร้อม <laughs> บ่ต้องอิหยังหลายดอกพี่น้อง ไข่ ได้หลายนะครับนี่ บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้อง มีแฮงคอ ไปเห็นเขาเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง เขาบ่ได้เฮ็ดไว้เป็นหม้อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เขาเฮ็ด คันไผสั่งเขาจั่งเฮ็ดนะครับ มันก็เลยแซ่บพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ๊กนิคนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ๊กนิคนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆ อย่าเจ็บอย่าไข้ โรคภัยก็อย่าได้มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แบมือก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม